มองสิ่งแวดล้อมไทย
สวัสดีครับ มองสิ่งแวดล้อมไทยในวันนี้นะครับ พาท่านผู้ชมไปพบกับกิจกรรม รณรงค์รวมพลังเครือข่าย อาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือที่เรียกว่าทสม ซึ่งเป็นพลังและกลไกในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่สำคัญของภาคประชาชน ในการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ร่วมกับจังหวัดสระบุรี ได้จัดพิธีเปิดกิจกรรม รณรงค์รวมพลังเครือข่ายทสม ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และพิธีสืบชะตาสายน้ำปล่อยปลา คืนชีวิตกลับสู่ธรรมชาติ ที่วัดเพชรอำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี โดยมีนายจตุพรบุรุษพัฒน์อธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม นายภัคพงษ์ทวีพัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี และผู้บริหารร่วมในพิธี
นำเอาสิ่งต่างเหล่านี้ไปต่อยอด ในจังหวัดของท่าน เพื่อให้การทำงานของพวกเราทสม มีประโยชน์ และเป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้น
คณะกรรมการเครือข่ายทสม ระดับประเทศ ได้ร่วมการประชุม แลกเปลี่ยนถ่ายทอดประสบการณ์ดำเนินงานของเครือข่ายทสม แต่ละแห่ง ในอนาคตเครือข่ายทสม เหล่านี้ จะเป็นพลังสำคัญยิ่งของงานรักษาทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย กิจกรรมรณรงค์รวมพลังเครือข่ายทสม ระดับประเทศในครั้งนี้ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ สวัสดีครับ
แวดล้อม นั้นคือชีวิต